ยังยังสอนยังสอนยุณเออ f l a า h l ก g า t ตุ้งนะตอนนี้ที่ตอนนี้แสงนะครับที่วัยรุ่นชอบใช้นะครับ好第一句 the first one 收到你收到แปลว่ารับทราบนะครับอะไรครับรับทราบรับทราบแล้วรับทราบแล้วรับทราบแล้วรูแลรรร้ั So For example They said uh, they love you so much And then you can do it like this 收到你。收到你。收到你。 แล้วอ uh, ีกคำนะครับท si ี่ okay, in, ัยรุสปกชอบใช้นะครับกระตุ ah ้นจั่นจั่นเสียโอเคไวจั่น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 เสีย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 จั่นจั่น